สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาแต่งหน้า pre shower makeup กันนะคะคอนเซปต์ของ pre shower makeup นะคะ มันคือเทรนด์ที่ฝรั่งทำกันเวลาที่เหมือนแบบคิดออกไหมว่าเวลาที่เราจะไปอาบน้ำเนี้ยเราก็แต่งหน้าอะไรก็ได้ อยากทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ย ซึ่งวันนี้อยากทำมากๆนะคะ เพราะว่า คือต้องเล่าก่อนว่าวันเนี้ยจะไปข้างนอกแล้วคุณพ่อก็บอกว่า เนี่ยไปทานข้าวร้านนี้แป๊บเดียวไม่ไปอย่างอื่นแล้วไม่ไปอย่างอื่นแล้ว ให้เดาเกิดอะไรขึ้น เขาไปเดินห้างต่อค่ะ แล้วฉันก็หน้านี้เลย เราไปเดินห้าง คือน้อยมาก ปากซีดเนี่ย ปากสีแบบ ซีดมาก ก็คือแบบ มันไม่ได้ไงแก แล้วแบบเราไม่ได้พกลิปเลยค่ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวมีโทรศัพท์อยู่หนึ่งเครื่องถ้วน หน้าเต้าหู้สุด วันนี้ก็เลยอยากแบบ เราแค้นเคืองใจ เราก็เลยอยากมาทำ pre shower makeup แบบฉ่ำๆ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกinspire กันก่อนว่าเราจะแต่งหน้าลุคไหนดีค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่จริงแอบคิดในใจแหละว่าอยากได้ feel แบบ smoky อง smoky eye อะแก นี่ปึ้ง อยากได้แบบที่แต่งจริงไม่ได้ เพราะว่าวันนี้เราแต่งอยู่ในห้อง เราจะเอาเลยแบบ แต่งจริงไว้ข้างนอกไม่ได้ อุ๊ยอุ๊ยนี่ เลือกเลยโซะเลยลุคนี้ปึ้ง แม่สาวตาดำอุ้ยแต่ว่าเราไม่มีคอนแทคเลนส์อะอาจจะ ไม่เหมือนนิดหน่อยอุ้ยหรือเราไปอุ้ยทุกคนขอแอบเปลี่ยนขออันนี้ดีกว่า เลิศปึ้ง แต่ว่าหลาย ๆ อย่างอาจจะไม่เหมือนนะคะ เพราะว่าแบบว่าเรื่องสี อะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ แต่ว่าไม่เป็นไรเราทำเต็มที่ของเรา เริ่มแรกเลย เราต้องสตาร์ทด้วย foundation หาก่อนเลย คือของเยอะมากของอยู่ตรงนู้นทีตรงนี้ทีหาอะไรไม่ค่อยเจอเลยแก เป็นนิสัยที่ไม่ดีนะคะ อย่าเอาเยี่ยงอย่างตาม งงมากแล้วตอนนี้กี่โมงไหมทุกคน ตอนนี้5 ทุ่ม pre shower จริง5 ทุ่มจะอาบน้ำอยู่แล้วจะอาบน้ำมานานแล้วด้วย แต่ว่าไม่ยอมอาบเพราะว่าแบบ อยากทำ pre shower แล้วก็ คือจะทำ pre shower ก่อนก็เลยไม่ยอมอาบน้ำ5 ทุ่มแหละ คือตลกเกิน ก็วันนี้ใช้รองพื้นตัวเดิมนะคะ ที่จริงก็ใช้ตัวไหนก็ได้แหละที่ทุกคนมีเลย วันนี้อาจจะไม่ได้เน้นงานแบบว่าอาจจะไม่ได้ลงรองพื้นหนามาก เพราะว่าแอบกลัวเปลือง ปึ้งปัดโซะ วันนี้เราจะใช้นิ้วเกลี่ยนะคะ เพราะว่าเราแบบ อยากให้มันแบบ ตรงนี้ใช้นิ้วเกลี่ยเลย เอ้ย เมื่อกี้มันพูดว่าเพราะอะไร เพราะอะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกัน ไป ที่เปลือกตาบนด้วยนะคะ เพื่อเป็น รองพื้นตา เอาจริงติดกิ๊บผมไม่ดีเลยอะอยากติดใหม่อะแป๊บหนึ่งนะทุกคน คืออะไรของเธอ ปึ้ง มันจะดูแปลก ซึ่งมันแปลกจริงทุกคน คือแบบว่าเน้นแกรีบเกินไปปะแกเน้นงานไวเกินอะ อ๋อรีบทำไม ไม่ต้องรีบก็ได้แต่ว่าไม่อยากอาบน้ำตอนตีหนึ่ง กลัวผี <laughs> ที่จริงจากในเล็บนะคะ ก็คือเขาจะทาบลัชอ่อนมากๆ ก็ นิดหนึ่ง ตัวเดิมค่ะ สีเดิมมีตัวเดียว อุ้ยอ่อนมากๆ เท่ากับ เขาปัดใต้ตาอยู่นะ นี่ไง ปึ้ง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  คือ สองเท่าสองข้างเหมือนจะไม่เท่ากันนะ แต่ว่าเราต้องพยายามเบามือที่สุดนะคะ เพราะว่าลุคนี้เขาแบบ ทาน้อยมาก เราก็เลยทาน้อยตามด้วย ต่อเราจะมาที่ตัว ตานะคะ ก็คือลุคที่เราเลือกที่จริงอ่ะเขาจะใช้เป็นสีดำ feel สีดำแบบสีดำสีเทา แต่ว่าเรา เพิ่มตรงก็คือเราไม่มีสีดำ ใครเขาก็จะมาใช้สีดำในโลกความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราจะใช้ สีเทา ฟ้าทำเล็บหาย ฟ้าเปิด Pinterest ไว้อยู่ตรงเนี้ย ตรงข้างๆเลย แล้วก็ปัดไปปัดมา เล็บหาย งง แย่แล้วคุณนะ เราจะเลือกลุคใกล้ๆเดิมละกันเนาะ เพื่อความง่าย นี่ลุคนี้ก็ได้ ใกล้ๆเดิมไม่ไกลมาก ลุคนี้ตาดำเหมือนกัน แต่ว่าอาจจะยากหน่อย เพราะว่าแก้มเขาแดงมาก แก้มเขาชมพูสุดๆ แต่ว่าเราแบบ ลงมิวไปแล้ว แต่ว่าค่อยคิดละกันไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเริ่ม คนนี้ก็ใช้ตาสีดำเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราไม่มี เพราะฉะนั้น เราจะมาใช้สีน้ำตาล นี่คิดว่าใครแบบที่อยากฝึกแต่งหน้านะคะ ใช้เทรนด์นี้แบบ ได้เลย คือเทรนด์นี้ความจริงอ่ะมันไม่ได้ต้อง เหมือนขนาดนั้น มันคือการที่เราแบบแต่ง joy ๆอ่ะ เราคือแบบ pre shower อ่ะ คือก่อนที่เราจะอาบน้ำแล้วอ่ะ คือแต่งอะไรก็แต่งเลย เราอยากทำอะไรก็ทำ ฟ้าเลือกลุค smoky eye เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะไม่ได้ทำจริง เพราะว่าแบบเป็นลุคที่ฟ้าไม่เคยได้แต่งเลยเนี่ยแบบ เวลาไปเที่ยวอ่ะ เพราะว่า เมื่อกี้ทุกคนสงสัยใช่ปะว่าฟ้าหลับตาสองข้าง แล้วฟ้าเห็นได้ไงคำตอบคือฟ้า ไม่เห็นเหมือนกันทุกคน ฟ้าไม่รู้ฟ้าทำไปทำไม <laughs> เอาใหม่ ก็คือต่อนะ ก็คือลุค smoky eye มันเป็นลุคที่เราอะไม่ค่อยได้แต่งใช่ไหมไปไหน เพราะว่า ตามความจริงเราก็ไม่ได้เกิดวันมั่นเดือนกล้า ปีเชิดเนาะ เราก็ไม่รู้จะแต่ง smoky eye ขนาดนี้ไปไหนถูกปะเราด้วยความที่เราอะ เอาจริงฟ้าไม่รู้ว่าฟ้าเป็นคนหน้าดุหรือเปล่า แต่ว่าเคยมีคนถามฟ้าว่าหน้าดูดุมาก แล้วก็แบบ เป็นคนหน้าดุอะแบบว่าทำให้ดูแบบไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากคุยด้วยในช่วงแรกอะไรเงี้ย นี่ก็เลยแบบ เอ้ยยังไงดี ก็เลยแบบว่า ก็เลยพยายามแต่งหน้าลุคที่มัน soft อะคิดออกไหม ก็คือใช้ palette ตาแบบสี soft ปัด ปัดแบบก็คือเลือกทุกอย่างที่แบบเหมือนอายไลเนอร์เงี้ย ก็คือเลี่ยงสีดำไปเลย แล้วก็ใช้สีน้ำตาล แทนเพราะว่าเขาบอกว่าจะได้ดูแบบว่าดุน้อยลง ก็เลยเลี่ยงเลี่ยงเลยแล้ว smoky eye มันคือตรงข้ามไงคุณนะ เข้าใจปะคือ smoky eye คือดุ คือเชิด คือกล้า คือตัวมารดาตัวสตินารี คือแกคิดว่าเราพูดเยอะปะเราก็ไม่เข้าใจเราใช้คำพูดนั้นทำไม แต่คือแบบว่า มันเป็นแบบว่าการแต่งหน้าที่ค่อนข้างแบบนี่ว่าค่อนข้างเลิศนะ นี่เราแบบมันดูแบบค่อนข้างดุก็เลยหลีกเลี่ยง แต่ว่าตัวเองอะชอบมาก ชอบแบบ ชอบ smoky eye มาก แต่ว่าก็รู้แหละว่ามันดูแบบว่าไม่ได้เข้ากับเราขนาดนั้น ไม่ได้เข้ากับ บุคลิกความเป็นเราด้วยก็เลยไม่ค่อยได้แต่งเลย อันนี้ถามว่า smoky ยังก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็น smoky bright หรือว่าเป็น smoky eye อะไร ก็ไม่รู้เล่นไปก่อน นี่ปึ้ง คือทุกคนอะจะงงว่าทำไมคลิปนี้กับคลิปที่แล้วอะมันไม่เหมือนกันใช่ปะเพราะว่านี่ไปดูคลิปที่แล้วเราก็ตัดเองแล้วก็รู้สึกว่ากูพูดอะไรของกูวะแบบมันดูแบบงงๆก็เลยพยายามพูดเยอะขึ้น ให้คลิปมันถูกไม่น่าเบื่อ แล้วเอาจริงฟ้าก็ไม่รู้ด้วยนะว่าทุกคนอะชอบฟ้าลุคไหน คือฟ้าสามารถเป็นลุคนี้ได้ก็คือเป็นลุคแบบ อะไรก็ไม่รู้พูดอะไรก็ไม่รู้ หรือว่า สวัสดีค่ะทุกคนก็ส่วนตัวนะคะ ฟ้าคิดว่าการที่เราจะแสดงออกในความคิดเห็นคือแบบเนี้ยก็ได้คิดออกไหมก็เลยไม่รู้ว่าเออแบบ ทุกคนจะชอบแนวไหนไปทางไหนดีอะไรเงี้ย เอาจริงนะ ฟ้าเพิ่งรู้ว่าคุณน้าคนนี้เขาเว้นตรงกลางไว้แต่ว่าแบบ ไม่แน่ใจเขาเว้นไว้เพราะว่าเขาเว้นไว้ เพราะว่ามันเป็น glitter หรือว่าเขาเว้นไว้จริง ๆ ก็เลย ไม่ได้เว้นไว้ ก็เลยทำถมถมถมแบบ คือตอนนี้ถมจนไม่รู้จะถมยังไงแล้วอะเออ ถมเข้ม ต่อมาเราจะกรีดข้างล่างนะ เอาแบบจึ้งๆ คือคุณน้าเขาใช้สีแบบ สีเข้มเลยอะสีแบบกึ่งดำอะแต่ว่า ไม่มี ดำสุดเราคือน้ำตาล แล้วก็ใช้น้ำตาลมาข้างหน้า นี่รู้ไหมว่าตอนเขียนคิ้วนี่ก็พยายามเขียนไม่เข้มด้วยเพราะว่าแบบ มันแบบว่าเคยมีคนบอกว่ามันทำให้หน้าดุอะก็เลยไม่เขียนค่ะ เขียนแบบ เขียนอ่อนๆ เพราะว่าคิ้วคิ้วตรงเข้มๆมันดูดุ แต่ว่าเนี่ยงงมากเพราะว่า ฟ้ามีคนเคยทักหน้าฟ้าหลายแบบมาก คือเคยมีคนทักว่าฟ้าหน้าหยิ่งมาก ดูดุมาก แล้วมีคนเคยทักว่าหน้าเต้าหู้สุดๆ แล้วฟ้าแบบ มึงมันไม่ใช่ไหมเพื่อน คือทำไมถึงทักแบบ กระจายกันขนาดนั้น แบบบางคนแบบว่าหน้าเต้าหู้ดุเกินไป บางคนบอกว่าหน้าแบบหน้าดู fierce นะ บางคนบอกหน้าเต้าหู้ ก็เลย เฮ้ย เอ๊ะ คือไอ คืออา คืออา คือแบบสรุปหน้าฉันเป็นยังไง คิ้วมันชินจังป่ะแก ตลก อันนี้เข้มก็เข้มเกิน เดี๋ยวเราจะใช้นิ้วปาดแบบเพื่อเกลี่ยให้มันเป็นทรง เราไปไล่ดั้งก่อนทุกคน เพราะว่าเราใช้สีน้ำตาลพอดี ก็จะใช้สีน้ำตาลอ่อน ของพาเลตนะ ไล่ดั้ง ปึ้งปึ้งปึ้ง คนนี้เขาไล่อะ โอ้โห เขาไล่แบบ ดั้งชัดแบบจากหน้าแบบ จากหน้าตลาดก็มองเห็นอะ หุยแก จมูกใหม่ใกล้ฉัน โอ้โห คุณนะ โอ้ย จมูกใหม่ใกล้ฉันสุดๆ เฮ้ย ลบหน่อย น่ากลัวมาก ปึ้ง จมูกใหม่ปะล่ะ ปัดปีกจมูกด้วย หมอไม่ต้องนะคะ เดี๋ยวหนูทำเองค่ะ ปึ้ง จมูกใหม่ใกล้ฉัน ที่จริงในเล็บอะ เพราะว่าเขาถ่ายมุมเสย เราก็เลยมองไม่เห็นด้วยว่าเขาลายหน้ากรอบยังไงอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะตีว่าเขาไม่ทำ เพราะเราขี้เกียจ เราจะตีว่าเขาไม่ทำ จะเหมือนไหม เขาเขียนปากตรง นี้ นี่ปากโจ๊กเกอร์สุดๆ เดี๋ยวมันจะดีแก เดี๋ยวมันจะดี คิ้วเหมือนชินจังมาก น่ากลัวแก น่ากลัวมาก แต่เติมนะ ตลก ไอตัวนี้นะคะ เป็นของจูดี้ดอ เขียนดีมาก เขียนดีแบบ คือหัวเล็กมาก แล้วเขียนดีมาก แนะนำมากๆ คือนี่ซื้อจูดี้ดอมา2ตัว แล้วก็รู้สึกว่าเขียนดีทั้งคู่ ใช้ดีทั้งคู่ รู้สึกว่าแบบ สนับสนุนเขาอีกแน่นอน ก็ อายไลเนอร์นะคะ ในรูปเขาเขียนค่อนข้างตรงนะ แต่ว่าเขาเขียนค่อนข้าง เขาเขียนตาล่างชัด เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนกัน อันนี้คืออะไรทุกคน มันคือกระจกนะคะ Don't worry นะคะ คือกระจกเราอาจจะดูน่ากลัวไปนิดนึง ปึ้ง เอาจริงดูหน้าตัวเองตอนนี้แอบน่ากลัวมาก ปึ๊บปึ๊บนี่ เขาเขียนหนาแค่ไหนอะ หนาอยู่นะ ไม่ได้เขียนอายไลเนอร์หนามานานมากแล้วอะเพราะว่า glitter นะคะ คืออันนี้ซื้อตั้งแต่ปีหนึ่งคลิปแบบคลิปแต่งหน้าเก่ามาก ไปย้อนดูใช้อันนี้ ตอนนี้ก็ยังใช้อันนี้ค่ะ เพราะอะไรคะ ไม่หมดแก คือใช้ palette ยังไงก็ไม่หมด งงมากคือใช้ยังไงถึงจะหมดอะคือตอนแรกเราอยากได้อันใหม่แหละ แต่ว่า ไม่หมด ไม่หมดสักที รู้ไหมว่าซื้อปัดแก้มอะไปกี่อันต่อกี่อันแหละ อันเนี้ยไม่หมดสักทีจนเพื่อนถามว่าแบบ เฮ้ยคือมึงไม่ซื้ออย่างอื่นเลยแบบคือเพื่อนถามเลยว่าฟ้าไม่ซื้ออย่างอื่นเลยเหรอนอกจากปัดแก้มกับลิปอะเพราะแบบเฮ้ย palette ตามันไม่หมดจริงๆนะ คือ ปึ้งแต่ glitter อันนี้สะใจมากดูค่ะ ปึ้ง แล้วก็เขาลงใต้ตาด้วยนะเป็นขีดนิดนึงแล้วก็ลงด้วย เออเออแอบใหญ่ไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไร เราตาล่างใหญ่อยู่แล้ว เฮ้ยนี่จริงจะเสร็จแล้วนะคะ แบบก็โอเคนะ ปึ้ง ประมาณนี้ feel ดูความแบบ ความแป๊บนึงนะ ฟ้าพยายามสะท้อนไฟให้ลงหน้าฟ้า ปึ้ง นี่ค่ะก็ลุคตอนนี้เป็นแบบนี้ คือนี่เราก็น่ารักอยู่เหมือนกันเนี่ย <laughs> เป็นอะไร energy ตอนกลางคืนนี่มันสุดยอดจริงๆ แล้วก็เราจะเหลือปัดขนตามาสคาร่าแล้วก็ ลิปนะคะ แล้วก็เติมแก้ม เพราะว่าลุคคนเนี้ยที่เอามาเป็นลิปใหม่เขาแก้มแบบ แก้มเขาแบบชัด อันนี้ฟ้าแบบลงแก้มไปนิดเดียว มาสคาร่าด้วยอ่ะ เพราะมันกลางคืนแล้วอ่ะ แต่มันจะไม่ finish look เราเล่นแหละ เราก็ต้องเล่นให้สุด ขออย่างเดียวคือ ตอนที่ไปอาบน้ำขอแค่พ่อกับแม่หลับแล้ว ไม่งั้นพ่อกับแม่จะต้องตกใจมากว่าเกิดอะไรขึ้นกับฟ้า เพราะว่าหน้ามันแบบ จอสระอึ้งเกินไงแก แบบเขาติดมาแบบสะพรึงเลยอะตรงฝั่งเนี้ย แต่ฟ้าไม่มีอะได้แค่นี้อะทุกคนแสบตาแล้วอะ เออใช่ทุกคนฟ้าแบบ ให้ Chat GPT อะ แบบมันมีช่วงนึงที่เขาบอกว่าให้ Chat GPT แบบดูพวกอ๋อดู personal color ใช่ไหมทุกคนแล้วฟ้าให้แชทดูแล้วแชทบอกว่าฟ้าแบบเป็น autumn คือตกใจมาก เอาจริง เพราะว่าเราอะคิดว่าเราเป็น winter มาโดยตลอด เอ้ยไม่ใช่ winter เราคิดว่าเราเป็นสปริงมาโดยตลอด ใช่ แบบเป็น summer เป็นสปริงอะไรเงี้ย autumn เฉยงง แล้วเขาบอกว่าต้องหลีกเลี่ยงสีฟ้ากับสีชมพู เครื่องแต่งหน้าชมพูหมดเลยค่ะ มีแค่ตาที่เป็นสีน้ำตาล คือโกรธมาก แบบ เฮ้ย คนนั้นจะพูดแบบนี้กับเราได้ไงวะ ในเมื่อเราก็แบบ ใช้สีชมพูก็ เข้าอยู่นะ มันจะไม่เข้าได้ไงวะ เสร็จแล้วก็เหลือปากนะคะ อ๋อเหลือไฮไลท์ เหลือปาก ใช่ เหลือไฮไลท์ค่ะปาก พี่สาวเขาเน้นปลายจมูกนะคะ แบบชัดๆ จึ้งๆ ตรงปาก เอางี้ ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นปากนะคะ ความจริงพี่สาวคนนี้ใช้แบบสีกำๆนะ แต่ว่า ก็ไม่กำขนาดนั้น ไม่รู้เหมือนกันว่าอธิบายว่าเป็นสีอะไร แต่ว่าฟ้ามี สีปากสีเดียว เลือกไม่ได้ ฟ้ามีสีเดียว ก็คือสีนี้นะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกันกับ คลิปแบบที่ใช้ในคลิปที่แล้ว ฟ้าลืมบอก ก็จะเป็นของอิงกะนะคะ สีเล็ก ซึ่งสีเนี้ย สวยนะ แต่ว่าติดม่วงมาก ติดแบบติดเข้มเลย แล้วฟ้าไม่เคยใช้สีเข้มมาก่อน นี่ค่ะ สวยมากนะ เป็นตินน้ำ ที่อร่อยมาก พยายามไม่เกี่ยว แต่อร่อยมาก ฟังรู้เรื่องปะ อาจจะไม่เกี่ยวนะคะ แต่อร่อยมาก แล้วพี่สาวคนนี้ก็ทาแค่นี้ คือ ทำไมพี่เขาทาลิปแค่นี้วะ ตลกอะแต่ว่า พี่ทาแค่นี้หนูก็ทาแค่นี้ พี่ทำแบบไหนก็ทำแบบนั้น อย่าทำตามพี่ เสร็จแล้วพี่คนนี้เขาจุดไฟด้วยแป๊บหนึ่งนะทุกคน ยากแหละไอ้จุดไฟเนี่ย ยากแหละ จุดใต้ตาหนึ่งจุดกลางแก้มหนึ่ง นี่ค่ะเสร็จแล้ว น่ารักไหม เดี๋ยวฟ้าขอทำผมนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันไหม เพราะว่าอะไรแบบนี้ ลุคนี้ เราโพสเหมือนพี่เขาไหมพี่เขาโพสยังไงนะพี่เขาโพสอย่างนี้ พี่เขาไม่ได้แลบลิ้นนะ เอาใหม่ คือเราไม่ได้เป็น inner เราไม่ถูกอะแต่เราไม่ใช่พี่สาวสุดสวยแบบนั้นอะ ปึ้งดูคนดู glitter สะใจมากฉ่ำมาก เฮ้ยแกลุคนี้เราก็สวยนะ ไม่แน่ใจเป็นเพราะลุคหรือว่าเป็นเพราะหน้าเรา เราเล่นนะคะ ก็ลุคนี้ก็จะประมาณนี้นะ ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงคะ หรือว่าลุคหน้ามีใคร suggest ไหมว่าให้ฟ้าแต่งแบบไหน เดี๋ยวฟ้าแต่งด้วย ฟ้าจะแต่งตาม นี่ลุคเป็นอย่างนี้ ลุคนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะสำหรับ pre shower makeup ก็ได้มาเป็นลุคประมาณนี้นะคะ เหมือนเล็บยังไง เหมือนเล็บยังไง เหมือนเล็บไหม เหมือนเล็บแค่ไหนบอกมานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าฟ้าแต่งแบบนี้ไปข้างนอกดีไหม ทุกคนว่ายังไงคะ น่ากลัวไปเปล่า หรือว่าลุคนี้ก็สวยดี อย่าลืมคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ เจอกันคลิปใหม่นะ บ๊ายบายค่ะ